เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls วันนี้ก็อ่ามาสรุปตู้กาชาไอ้พันปีนะฮะโทชิโร่กับซางดู แล้วก็เปิด ห้า สเต็ปให้ดูด้วยนะครับ เปิดแค่ ห้า สเต็ปพอนะ ก็เพชรไม่ค่อยมีครับ ก็เปิดแบบประหยัดหน่อย แล้วก็มาวัดดวงกันว่าจะได้ไหมนะ ตู้นี้จะมาวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สอง ถึงวันที่ สิบห้า เดือน สาม นะครับ ก็จะใช้เวลานิดหนึ่ง ก็ เปิดได้ครับ แล้วก็สเต็ปที่ ยี่สิบห้า การันตีฮะ ก็คือเอา เขาจะแจกตั๋วให้เราไปเลือกตัวละครได้เลยครับ ในสเต็ปที่ ยี่สิบห้า เราจะเอาตัวอะไรระหว่างซางดูกับโทชิโร่นะฮะ ก็ตัวในตู้มีประมาณนี้ แต่ก่อนอื่นผมขอเริ่มไปดู rate ก่อน rate ปกติครับ สี่จุดห้า หนึ่งจุดห้า การันตีทุกสเต็ปที่ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ครับ สเต็ปที่ ยี่สิบห้า เอาตั๋วไปเลือกได้เลยครับ อยากได้ตัวไหนเอาไปเลือกได้เลย เฉพาะ สอง ตัวหน้าตู้นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูตัวร่วมตู้กันว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ส่วนตัวร่วมตู้นี้ครับ เริ่มต้นด้วยที่อิจิโกะครับ ตัวท้ายตู้อิจิโกะเขียวดาบคู่ตัวนี้เป็นตัวที่ถูกปรับเป็นดาวแดงแล้ว แต่ว่าอ่า เป็นตัว drop หยาดน้ำนะฮะ drop หยาดน้ำนิดหน่อย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบ ว่าผมก็จำไม่ได้ว่ะ แต่มันก็โอเคอยู่นะ ถ้ากลับมาเล่นอีก เพราะว่ามันถูกปรับดาวแดงแล้ว แต่ว่าอนาคต อนาคตพอมันใหม่ขึ้นเรื่อยๆ ผมคิดว่ามันไม่ไหวแล้ว อ่าต่อไปเป็นไอเซนครับ ไอเซนตัวนี้ไอเซนส้มมีข้อดีคือเป็นงานสะสมแล้วก็เป็นตัวที่ชาร์จนานที่สุดในโลกครับ ไม่ใช่ในเกมนะที่สุดในโลกไปเลยครับ ชาร์จนานเกิน ชาร์จจนแบบ ตีเราด่าแม่เราได้ครับ แล้วก็ แบมบิเอต้าแบมบิเอต้าฟ้าตัวนี้ เป็นแบมตัวเก่า ไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายนะฮะ ก็พอดูดี พอเล่นได้ ไม่ได้ถึงกับเก่ง ต่อไปเป็นฮัชวานแดง ตัวนี้เป็น พี วี พี ครับ เป็นตัวแรงนะ ถ้าใครมีประมาณสัก สี่จุดสี่ทับห้า ห้าทับห้า ขึ้นไปก็น่าจะเล่นได้นะครับ แต่ถ้ามีตัวอื่นเล่นตัวอื่นดีกว่านะ มีฮัตวานห้าทับห้า กับมีอิโนอุเอะหนึ่งทับห้า ผมเอาอิโนอุเอะดีกว่า แต่ถ้าเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่อิโนอุเอะก็เอาฮัตวานไป ถ้าเรามีถึงห้าทับห้านะฮะ ต่อไปเป็นปูเขียวตัวนี้มีบล็อกกระบลีกของไร้สังกัดครับ เป็นตัวตีไร้สังกัดของสีเขียวนะฮะ แล้วก็ คุณลุงซูจิโร่ ซาซาจิเบะตัวนี้ ไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรมากมายนะฮะ แต่ก็เก่งอยู่ แล้วก็คิระเป็นสายตีปกติครับ เป็นงานแรพอสมควร ประโยชน์อาจจะน้อยแต่ว่าเป็นร่าง เป็นร่างที่อกทะลุ เป็นรูปดวงจันทร์นะฮะ <coughs> โอเค สุดท้ายท้ายสุดไปดู สอง ตัวในตู้กันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ สองตัวในตู้ซางดู รูปแบบสีฟ้าแล้วก็โทชิโร่ในรูปแบบสีแดงนะฮะ ก็เดี๋ยวเรียงลำดับนะครับ เอาที่ไอ้ซางดูก่อนเลย ตีใกล้ครับ สถานะติดแข็งยกเว้นท่าสองท่าสองเป็นสร้าง barrier ก็อาจจะไม่ใช่ข้อดีนะ เพราะว่า barrier มันทำให้ cooldown ช้านะฮะ แต่ก็ต้องไปดูทางด้านของ ability กันว่ามีอะไรเด่นบ้าง คลิปนี้ก็ขอให้เป็นแค่คลิปอธิบายสรุปนะฮะ ก็เดี๋ยว ไอการเล่นเดี๋ยวขอทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งแล้วกัน ควินซี่สแตนลิตเทิลสาย เอส พี แปดร้อยแปดสิบนะฮะ สังหารฮอนโร่ครับ ไม้ตายติดแข็งแน่นอนเพราะว่าเขาขโมยบังไคมาจากโทชิโร่นะครับ ส่วนลิงก์เป็นลิงก์ที่ดีเมื่อติดสถานะครับแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย boost เอช พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อทำศัตรูติดสถานะนะฮะ เป็นลิงก์ที่ดีมากๆ ดีมากๆ ตัวนี้ลิงก์ได้ดีครับ ลิงก์ได้ดี ใครไม่ชอบเล่นครับ เหม็นขี้หน้าตัวประกอบ เอาไปลิงก์ดีกว่า อ่า ได้เลยครับ แจ๋ว ลิงก์ได้ดี ลิงก์ได้แรงเลยครับ อ่า เกจเอฟเฟกครับ ตัวนี้มีเกจเอฟเฟกด้วย เมื่อเกจเต็มครับ หลบฉุกเฉินได้สองครับ แล้วก็ฮิตแรงบวกหนึ่ง passive หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งนี่มันพุ่งโคตรพุ่งเลยนะเนี่ย ขอบเขตแรง ยี่สิบ ไม่ติดพิษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ability ความเสียหายถ้าโจมตีแรง ห้าสิบ ฮิตแรงบวกสอง ติดแข็งบวกสี่สิบ ทะลุกาสีแดง อ่า ลด cool time แรง สิบสอง ครับ จำนวนการใช้ barrier บวกสอง กลายเป็น ห้า พลังกดดันวิญญาณบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติครับ อ่า ตัวละครสีแดงติดสถานะได้ง่ายขึ้นครับ อ่า เกจเอฟเฟกต์ recharge สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ อ่า รี skill รี skill ครับ เมื่อเปิดเกจฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที สมมุติว่า skill เรา สิบ วิครับ กดปุ๊บ skill เราเหลือ เจ็ด วิครับ เกจ rampage ครับ เกจเกจเต็มเร็วมากครับ แล้วก็สตาร์ทเกจเจ็ดสิบ ครับ เดี๋ยวผมขอมาสรุปนะ ตัวนี้ก็ใช้งานทั่วไปแหละ การใช้การใช้งานไม่ได้ชัดเจน แต่ก็แรงครับ คิดฮิตแรงบวกสองนะ boost แปดสิบ สองร้อยแปดสิบ อ่า ติดสถานะอีก สี่สิบ ครับ สามร้อยยี่สิบ ครับ ความเสียหายแรง ห้าสิบ ครับ สามร้อย เจ็ดสิบ ครับ บวกเกจ เอฟเฟกครับ สี่ร้อย เจ็ดสิบ ครับ บวก boost เอช พี อีก สี่สิบ ครับ ห้าร้อย ครับ ห้าร้อย กว่า ห้าร้อยสิบ ครับ ตัวนี้แรงประมาณ ห้าร้อยสิบ นะฮะ แรงโคตร ก็ขอให้ได้ให้โดนนะ ต่อไปเป็นโทชิโร่แดงครับ ตัวนี้เน้นการโจมตีด้วยท่าโจมตีสีแดงตีใกล้ติดแข็งท่าสองเป็นท่าเสริมพลัง นะฮะ มีอาริงใหม่ แล้วก็มี skill โอ้ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ยมทูต หัวหน้าหน่วยสังหารหัวหน้าหน่วยครับ สาย เอ ที เค แปดร้อยสิบเก้า ครับ ไม้ตายติดแข็งครับ แล้วก็มีลิงก์เมื่อเลือดเต็มถ้าโจมตีปกติแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลิงก์ที่ดีครับ แต่ก็ใช้ยากนิดนึงนะ แต่จริงๆก็ไม่น่าจะใช้ยากอะไรขนาดนั้นนะ แค่ประคองให้เลือดเต็ม passive เราฉุกเฉินบวกหนึ่งครับ หลบหลีกความเสียหายจากยมทูต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทะลุกาศสีแดง Ability ความเสียหายปกติไอ้ขอบเขตปกติ ยี่สิบ ความเสียหายปกติ ห้าสิบ ยืดเวลาถ้าเสริมพลังครับ Super Armor barrier บวกสิบห้า บวกเยอะเกิน ปกติบวกแค่สิบนะ ไม่ติดเหน็บชาครับ หรือว่าช็อต เพิ่มประสิทธิภาพถ้าเสริมพลังครับ อ่าคุณสมบัติท่าสังหาร สามสิบ แบบกิล ห้าสิบ ครับ ความเสียหายท่าโจมตีสีแดง สิบ แบบกิล สามสิบ ฮิตปกติบวกหนึ่ง ลงกิลฮิตจะเป็นบวกสองครับ ตัวนี้แรงมากนะ สำหรับสายตีปกตินะฮิตสองถือว่าแรงมากนะฮะ ฮิตสองความเสียหายปกติอีก ห้าสิบ อีก โอ้ ประสิทธิภาพถ้าเสริมพลังอีก ผู้สังหารแบบกิล อ่า ความเสียหายแบบกิลอีก โทชิโร่ตัวนี้ตีแรงมากๆครับ แรงมากๆครับ เป็นแบบตัวตึงในสายตีปกติเลย น่าจะเป็น top ครับ ไม่แน่ใจว่าระดับ อันดับหนึ่งไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมก็ห่างเกมนี้มาสักพักนึง เดี๋ยวต้องไปรื้อฟื้นกันหน่อยว่าไอ้อันดับหนึ่งเนี่ยมันเป็นตัวไหนอยู่สำหรับสายตีปกตินะ แต่เท่าที่ดูอ่า ability ของโทชิโร่เนี่ยน่าจะติด
共に 生きたことは共に死す。
top top แน่นอน เปิดสักห้า step แล้วกันครับ
それが僕の理由だ。
เอาได้เลยเหรอ เฮ้ย ก็เจ๋ง ได้แต่ step แรกเลยฮะ อ่า มีดวงครับ มีดวงสำหรับตัวนี้มีดวงครับ ก็จัดไปใน step ที่สองสักหน่อยดีกว่า สอง สาม สี่ ห้า สอง ไอ้สอง ผีเสื้อสองตัว วึบ โอ้ สองไม่มาครับ เอา step หนึ่งมาล่อซื้อหรือเปล่าเนี่ย step สาม ผีเสื้อสองตัว ไม่ลุงครับ สามไม่มาครับ เอาละ step สี่นี่แหละต้องได้ต้องโดน step สี่จัดมา ต้องได้ต้องโดน เฮ้ยโห ออก step แรก step เดียวเหรอ หนึ่งถึงสี่ไม่ออกเลยเหรอ โอ้โห เกิน มา เราไม่ยอมแพ้ครับ ต่อกันเลยใน step ที่ห้าครับ step นี้การันตีครับ มันต้องได้แน่นอนขึ้นอยู่ว่าเราจะได้ตัวอะไรนะฮะ เคนจัง เอาไอตัวหลุด rate มาก่อนครับ
ようこそ、
ยินดีต้อนรับสู่ Society โอ้โห
私のソウル。
ตัวที่ชาร์จนานที่สุดในโลกฮะ ถ้าสามเป็น skill ชาร์จนะแล้วก็ชาร์จนานแบบที่สุดในโลกนะครับ มันมีชาร์จหลายระดับครับ มันมีชาร์จสามระดับอ่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงผมทำคลิปแยกเกี่ยวกับ skill การเล่นของตัวละคร ซางดูและโทชิโร่มาให้นะครับแล้ววันนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆของผมนะวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ